อันนี้คือแจ่วนะครับ ก็เป็นน้ำพริกปลาหวานน้าแตงโมกับน้าดวงเดือนทำ ตอนนี้เราถือน้ำพริกปลาหวานนะครับผมนะก็เป็นแบบสไตล์บ้านๆนะ พอมีต้นไม้เยอะเนี่ยก็ทำให้ ไม่ร้อนนะครับ แต่ถามว่าลมมีไหมเมื่อวานลมแรงมาก แต่วันนี้ลมไม่ค่อยมีนะ ทุกคนครับ ต้นมะม่วงลูกดกไหมลูกดกไหม ลูกดกมากเลยนะ มีลูกสุกก็มีนะครับ แต่ว่าลูกสุกเนี่ย ดูเหมือนจะแบบมันไม่ได้เป็นลูกสุก แต่ว่ามันเป็นลูกที่แบบว่าเป็นหนอนเจาะพอหนอนเจาะมันก็เลยแบบเป็นประมาณนั้น
กิน
เฮ้ยจริง ๆ แล้วว่าต้องถ่ายมาจากด้านนู้น เพราะว่าด้านนี้มันเห็นมะม่วงเยอะกว่า
ด้านใดเห็นมะม่วงหลายกว่า
เนี่ยด้านนี้ถ่ายมายืนถ่ายตรงนี้เห็นมะม่วงเยอะกว่า นี่ได้น้ำ เอาถือค่ะ <laughs> เห็ดบาปหนองแต่ว่า <laughs> รสชาติดีมากอะมะม่วงอันเนี้ย อันนั้นไม่สุกหรอกมันโดนเจาะ แต่ว่าต้นนี่มีความรู้สึกว่าต้นนี่แบบ บ่ค่อยแข็งแรงบอกคือหยัง
น้ำกอง
อร่อยมากเลย เอาไอ้กี่ทำไมเอามะม่วงไปกองไว้แต่ตัวเองล่ะ
เดี๋ยวยัง
กี่เอาม่วงให้พ่อหน่อยเร็ว
ถ่ายเบิ่งเจ้าของในช่อง YouTube เด้อ
ให้พ่อหน่อยเร็ว โอ้จักสิคือบ่คือดอกถ้าเบิ่งก่อนเพราะว่าคนไทยนี่มืออาชีพแห้งสายขวาสายขวา
ก็มากล้าแล้วมะม่วง
ไอ้กี่อย่าโยน นี่ใส่นี่สิลูกโยนทำไม
เปลือกมันกินได้ไหม
กินได้ลูก เปลือกนี่แหละมันจะช่วยให้เราไม่เปรี้ยว
อันนี้ก็งงค่ะ
<laughs>
เบิ้งมดกัดบ่จักหน่อยเถอะมึงเบิ่งติ แข็งมาก หมดเด้ แข็งเกินอ่ะ
ไม่แข็งลูกอร่อย
จริงๆมัน เออเอื้อยบ่เอาเปลือกมันออก
อร่อยไม่แข็งเลย ไม่แข็งเลยเอาหน่วยไหนครับหน่วยนี้ใช่ไหม
มีการเลือกพวก
เอาหน่วยนี้
หน่วยนี้เลย
ปาดเลย
นี้เลยนะครับ
ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้
ออกมาเกิดจังสันแหละ คันบ่เห็นคลิปก็คือเกิด
ค่าตุดเลย
คันบ่เห็นคลิปนี่ก็คือเกิดจาก อุบัติเหตุจากการถ่ายทำ คนถ่ายขายบ่คือศาสตร์
นี่เหรอ
นี่เลยได้แล้วอุ้ย
ยาง
ยางมันขากอีหลีว่ะ
ล้าง ล้างก่อน
อ่ะ เรามาล้างมะม่วงกันเลยนะครับ สดๆจากต้นเลยนะ คือถ้าเปื่อยก็เปื่อยแบบสดๆ <laughs> ถ้าเปื่อยก็เปื่อยแบบสดๆเลย
เพิ่มแล้วเอาปานเลย
ว้าว นี่เลย อื้อหือ สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลย กินเลยไหมกินเลยไหม เรามาซิมกันเลยนะ อันใดก็ได้อาจจะ
ใหญ่แท้
นี่
สุดยอดนักชิม
ดีอ่ะ ดีมาก ดีเลยอ่ะ
หัวเหลือ
รังมดแดงระวังนะ ก็เป็นมะม่วงแก้ว ที่เรากินกันแบบสดๆ ที่เรากินกันแบบสดๆเลยเนาะ ถ่ายทอดสดจากที่ไหนคะ
จากที่
เขมราฐธานี
เขมราฐธานีค่ะ โอ้ มีด้วยเหรอ
อืม
มันมีด้วยเหรอ อยากดู
โอเคทุกคนนะ วันนี้ก็มากันแบบว่า คือชิวๆวินิสมาหลา
อินด้วย
จบแค่นี้พอสีสวดหลวดไปคนหนีบ่ได้แล้ว ขออนุญาตจบการถ่ายทอดสดแล้วก็เดี๋ยวสีสวดหลวดรับหลัง <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
Lekky story channel นะครับผมนะ